มาดูสำหรับ ตัว M นะครับคันนี้เครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3.0 ดูสเปคล้อหน่อยนะครับ สเปคล้อยังเป็น 265 60 ขอบ 18 นะครับ ยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะครับ 684ล้อแม็กเป็นสี two-tone นะครับ ยังเป็นล้อแม็กเดิมครับทุกคน ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะมีการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าผมว่ายังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก LED มีไฟเลี้ยวนะครับ กระจังหน้านะครับ โครเมียมตัดกับสีเทานะครับ โลโก้เป็นสีเงินเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน พวงมาลัย เหมือนเดิมนะครับ ระบบ ต่างๆนะฮะระบบเกียร์เหมือนเดิม คอนโซลเกียร์จอ 9 นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะตัดระบบ Navigator ออกไปนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะ ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูนะ ตัวนี้จะตัดระบบ Navigator ออกไปนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ทราบสาเหตุจริงว่าตัดเพราะอะไรนะครับ แต่บางท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Apple CarPlay นะครับ Android Auto ก็สามารถสะท้อนหน้าจอแล้วก็เปิด Google Map ได้เลยก็จะเสถียรกว่า แต่ก็ยังมีลูกค้าบางท่านที่กดระบบ Navigator ในตัวรถนะ แต่อันนี้จะตัดออกไป นะครับเนี่ยปกติจะมีนะ อันนี้จะไม่มีแล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับที่ผมกำลังจะแนะนำให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เลย ตัวนี้จะเป็นระบบ ADAS จะเป็นระบบความปลอดภัยสูงสุดของ Isuzu ที่ใส่มาให้กับผู้ขับขี่นะครับ เราจะได้ขับขี่รถเนี่ยได้อย่าง ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ มันมีผลงานวิจัยนะ ระบบตัวนี้นะครับช่วยลดอุบัติเหตุสูงสุดได้ถึง 50% เลยครับทุกคน เดี๋ยวมีอะไรนะฮะผมจะพาทุกคนไปชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับเกรด M นะครับ เรามีการใส่ระบบความปลอดภัยระดับโลกมาให้เลยนะฮะ Isuzu นะครับเป็นระบบ ADAS มั่นใจทุกเส้นทางนะครับ และยังช่วยลดอุบัติเหตุสูงสุดถึง 50% ด้วยนะครับ อันนี้ผมดูข้อมูลอ้างอิงจากสภาความปลอดภัยแห่งชาติของอเมริกานะครับนี่มีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าระบบ ADAS เนี่ยเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่มันล้ำหน้ามากๆนะจาก Isuzu เราออกแบบให้ทุกระบบ ความปลอดภัยทำงานผสมผสานเป็นหนึ่งนะครับ ล่าสุด ตัวนี้นะครับ ADAS เนี่ยนะฮะมาพร้อมกับนวัตกรรมกล้องหน้าคู่นะครับ 3D นะครับทำหน้าที่เสมือนดวงตาอัจฉริยะคอยตรวจจับเส้นทางและวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์ได้อย่างชัดเจนและแม่นยำกว่ากล้องเดี่ยวแบบ mono camera ตัวนี้จะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนทางนะครับขณะเลี้ยวขวา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะฮะ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเตือนขณะถอยจอด ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งพลาด ระบบเบรกอัตโนมัติหลังเกิดอุบัติเหตุ ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอด ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตนเอง ทั้งหมดนะฮะ มีด้วยกัน 11 ระบบที่เราใส่เข้ามานะครับ โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับ 25,000 บาทที่มีการปรับราคาขึ้นมาขึ้นอยู่กับทางคุณลูกค้าตัดสินใจนะครับว่าคุ้มไหมแต่สำหรับผมนะ ขึ้นมา 25,000 เนี่ยได้ระบบ ADAS คือระบบความปลอดภัยสูงสุดเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับสำหรับ 25,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ SDA ปรับขึ้นมา 20,000 บาท ก็ได้ฟังก์ชันจอ DVD ขนาด 7 นิ้ว และกล้องถอยหลังพร้อมฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ก็จริงๆแล้วก็จะถามว่าคุ้มไหมถ้าเป็น SDA ก็สำหรับผมนะ ใกล้เคียงนะครับ ก็ไม่ถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าใกล้เคียงกับราคาท้องตลาดในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ DVD พร้อมกล้องถอยหลัง แต่ว่าท้องตลาดอาจจะได้เป็น 9 นิ้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราออกจากศูนย์เลยก็จะได้ในเรื่องของ warranty ในการรับประกันเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจสำหรับลูกค้านะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าลดลงมาเรื่อยผมจะมา review เทียบรุ่นต่อรุ่นให้ทุกคนได้ทราบกันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะฮะที่ติดตามคลิปนี้นะครับสำหรับผมต้อม Isuzu Metro Line นะครับ สวัสดีครับ